ก็ greeting สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ L-BKKsiam Channel ครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ฮะ ก็คือเกม Titanfall ภาค 2 นะครับผม ตอนนี้ครับเรามาถึงใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับเท้าความให้ฟังก่อนนิดนึงก่อนที่เราจะเริ่มการเดินทางของ BT และ Cooper กันนะครับ part ที่แล้วเนี่ยเราได้เล่นเป็น Cooper เราก็ได้เล่นเป็น Cooper ตลอดนะ ข้ามเขาขึ้นห้วยลงห้วยบุกฝ่าดงพงไพรขึ้นน้ำลงเขาอุ้ยเพื่อที่จะไปเอาแบตเตอรี่มาให้กับ BT และสุดท้ายครับเราก็เอามาจนได้ล่าสุดเนี่ยก็คือว่าเราได้ลิงก์กับ BT เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น pilot คนขับอย่างเต็มตัวเต็มภาคภูมิเมื่อได้รับมรดกแบบเต็ม 100%แล้วทีครับจากนี้ไปนะครับ BT บอกว่าหนทางเดียวครับที่เราจะสามารถเอาชีวิตรอดไปได้เนี่ยก็คือเราจะต้องดำเนินการภารกิจเดิมนะครับของคุณครูลาสติโมซานั่นก็คือไปรวมพลกับเมเจอร์แอเดอร์สันนะครับซึ่งเป็นหน่วย SRS นะฮะอีก60 คลิกเหรอคือไงอะ60 วา 60 หลาเหรอ หน่วยนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ยโอ้โห
MC will continue to search for us.
เริ่มเลยเหรอ
Our only chance of survival is to rendezvous with Major Anderson 60 clicks from our current location.
ทหาร IMC นะครับจะเริ่มออก ค้นหาเราโอกาส ที่จะรอดก็คือต้องไปสมทบกับแอ นเดอร์สันอ๋อ โอเค
We will have to improvise and adapt if we wish to survive.
เป็นเนื้อหา part ที่แล้วนี่เองถ้าอยากจะเอาชีวิตรอดนะครับก็ต้องรู้จักพัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับตัวนะครับ เริ่มต้นต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาสู่เกม Titanfall 2 ใน part ที่ 3 นะฮะ ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยก็คือคูเปอร์ของเราครับข้ามน้ำข้ามเขาข้ามทะเลฮะอะไรเนี่ย นี่วอลแบท32กำลังปะทะเข้ากับศัตรูอย่างหนัก มี militia อยู่แถวนี้บ้างไหมเนี่ยขอกำลังเสริมหน่อย เรากำลังจะแพ้ ซีเรียสเหลือเกินความเดิมตอนที่แล้วครับ คือเราครับข้ามน้ำข้ามเขาข้ามทะเลมาฮะไปเอาแบตเตอรี่ให้กับ BT และตอนนี้ครับ BT ของเราพร้อมใช้งานเต็มที่ พร้อมไปยิงแล้วยิงอัดแม่งลงไปเฮ้ย นั่น BT หรือเปล่าเนี่ย BT สิครับ ดีใจด้วยที่ได้เห็นคุณครับกัปตัน
Titan down.
อัดเข้าไปโถติดท่อเต็มๆเลยฮะเก็บแบตเตอรี่แป๊บโอ้โห ถ้ารู้อย่างนี้นะ ไม่ต้องเดินมาไกลหรอก เก็บแถวนี้แหละแบตเตอรี่มีเพียบ รู้อย่างนี้ไม่ต้องขึ้นเขาหรอก มันบอกว่าเราฝึกมันได้แค่นี้แหละครับ ไม่ช่วยให้จุดจบมันเปลี่ยนไปหรอกครับ ปากดีนะ
Titan down.
พวกปากดีตายให้หมดลงมาอีกแล้วเหรอ มาเรื่อยๆเลย ล็อก ซัดเต็ม เลย
Burst core ready.
อะไรอะบัสคอออนไลน์อะเอาแล้วเว้ยเฮ้ย
Burst core activated.
เอ้ยโอ้ย
Titan down.
โคตรรัวโคตรรัว double kill โอ้โคตรโหดโหดจริงๆ ไปเล่นอย่างนี้แหละโกงๆตัวเล็กๆมองไม่เห็นครับ lock on แม่งเลย <laughs> เอา missile ติดตามอัดกับคนเอาปืนกลอัดกับหุ่นเป็นการแบ่งความสำคัญที่เยี่ยมมาก จุยจุยตุย Vortex กับเราเว้ยเฮ้ย vortex ใส่เราเหรอ อุ้ยโอ้โหลีลาดีลีลาดีเหลือเกิน บาโบเชระอะไรไปไหนแล้วไปไหนฮะ เดี๋ยว อะไร ตัวเล็กๆนี่ก็จริงๆแล้ว อัดไป โบ๊ะแตกเหลือตัวเดียวแล้วมั้งเนี่ย ซัดต่อซัดต่อมา ยิงมายิงมา เฮ้ยดึงดูด ปล่อยเข้าไปตัวแตก วู้มองไม่เห็นใครยิงก่อนแล้วเว้ย เพลงยังไม่จบเลยหรือหมดแล้ว อ๋อหมดแล้วครับ เฮ้ย checkpoint แล้ว เอาเฮ้ย ปืนไททันเหรอเนี่ย เก็บ ไททัน loadout ของโทนนะ
Pilot, this Titan weapon is an advanced design and may give us a tactical advantage.
pilot อาวุธไททันเนี่ยออกแบบมาเป็นอย่างดีอาจจะให้พลังพิเศษก็ได้ tactical พิเศษนะฮะ
Great. A new Titan weapon will be useful.
เอ้ย เยี่ยมเลยอาวุธไททันใหม่น่าจะมี
Agreed. The IMC is well equipped with advanced Titan weaponry.
ประโยชน์ เห็นด้วยครับ เอ้าโหมันเด้งมาหน้านี้เลยแหละเปลี่ยนเลยนี่ไง เห็นด้วยนะครับ พวก IMC มีอาวุธพิเศษนะครับ
Pilot, with its own loadout, we can lock onto enemies and target them with tracking rockets.
มันจะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ แล้วก็
This will be useful in direct combat.
อ๋อเราสามารถที่จะ ล็อกเข้ากับศัตรูโดยใช้จรวดติดตามเหรอ จะเป็นประโยชน์กับการโจมตีระยะประชิดนะฮะเอ้ยไม่ใช่ประชิด โจมตีกันซึ่งหน้า ไป อ๋อไอ้ปืนนี้ใช่ไหมที่มัน ยิงเรา ว่าแต่ว่าแอนเดอร์สันมันมานัดเจออะไรเราตรงนี้วะเนี่ยผมแล้ว โคตรไม่มีเหตุมีผลเลยครับ อุ้ยเจอแล้วอุ้ย ยิงยิงยิงเอา missile ยิงไม่ออกโอ้โหออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ อู้ อ๋อ มันต้องรอให้ lock on ให้ครบวงครับ นี่ไงไปแล้วเว้ยเฮ้ย อุ้ยโคตรโกง อุ้ยอะไรวะ Salvo core ready ไม้ตายเหรอ tactical ด้วยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยตาย ลอดรูไปไหนยิง ไม่ต้องเขิน ว้าวโอ้โหโคตร รู้สึกถึงพลังอำนาจ
Our path through this facility is blocked by a flow regulation gate.
อ๋อทางของเรานะครับ ถูกปิดด้วย ประตูกั้นน้ำนะฮะ
There should be a control interface nearby.
น่าจะมีตู้ control ใกล้ๆเฮ้ยลงแม่งเลย อะไรเล่าเดินมาไม่ดูเลย วู้
Activating sonar.
ตูม โอ้โหหน้าแหก sniper นี่หว่าเดี๋ยวเจอกันแน่รอแป๊บหนึ่งเฮ้ย โบ๊ะเข้าไป EMP เปี้ยงเปี้ยงอีกทีหนึ่งอุ้ยยิงไม่โดนเว้ยเฮ้ย ไปแล้วเว้ยวู้ หนึ่งตัวสองตัว สาม
I'm engaging hostile infantry.
4 5 6ตัว ปึ๊บ อุ้ยโอ้โหเข้ารูเหรอเข้ารูเหรอ เออช็อตไป อุ้ย โอ้โหมี execute ปืนอะไรวะเนี่ยเก็บก่อนแป๊บโอ้โหปืนพก จัดไป เอ้าติดเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ย เอ้าโดดไม่ถึงเอ้าไม่ถึงอีกแล้วโอ้ เอ้ยอะไรวะเฮ้ยเอามาเอาดีๆเอาดีๆฮึบ โอ้มาอีกแล้ว อัดก่อนเลยไอ้โดรน พร้อมหรือยังครับวู้ตายแล้วเว้ย อุ้ยเกือบโดนจะคิวสเต็กเอ้า
Activated.
BT อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ BT mark ให้เราฮะเอาระเบิดไปกินปุ้มดูดดูดไฟดูด2ตัว3ตัว4ตัวหมดอุ้ยโอ้ยังเหลือนี่หว่า เนียนก่อนครับจ้าเอ๋วู้ ตกใจละสิงงไปเบย นี่แหละที่สุดของความเท่ ไปไหนต่อครับเนี่ย ไหนดูซิอ๋อนี่ไง เราต้องเข้า control room เพื่อไป open เปิดประตูน้ำนะครับ ประตูกันไหล
Pilot, our path through this facility is blocked by a flow regulation gate.
อ๋อโอเคนี่ไง
There should be a control interface nearby.
ตัวนี้มันบอกแล้ว นะครับ ทางของเรามันถูกปิดนะครับประตูกั้นน้ำนะน่าจะมี control อยู่ใกล้ๆพูดซ้ำอีกแล้ว ใจเย็นรอแป๊บหนึ่ง BT รู้ใจร้อนอยากช่วยละเซ เอ้าเรียบร้อย
Maintenance override engaged. Opening flow regulation gate.
เรียบร้อยครับประตูเปิดประตูน้ำเสียมั้ง
Activating control room safety airlock procedures.
Pilot, the safety airlock has sealed you in the control room.
ระบบป้องกัน airlock นะ
You must find another way out.
ครับเอ้ามัน ขังเราไว้เหรอเนี่ยใน
We have no choice but to split up.
ห้อง control room ผมต้องหาทางอื่นละ เฮ้ยอะไรวะ
Got it. I'll find a way out.
อ๋อ ลองดู
A nearby exit will most likely lead further into the reclamation facility.
ทางออกมันจะอยู่ในส่วนปรับปรุงของ
Pilot, I am tracking your location.
โรงงานนะฮะ ผม จะ track
Recommend you seek an exit.
ตำแหน่งของคุณให้ เพื่อให้คุณหาทางออกได้เจอ เอ้ย track ตัวฉันอย่างนั้นเหรอฟังดู
Tracking me.
สยองไงไม่รู้ว่ะ BT เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
Kinda creepy, BT.
ปาดาวกระจายอัดหน้าวู้ โคตรโฉดดาวกระจายโคตรโฉด คืออะไรเนี่ย เฮ้ย snipe เหรอ มัน snipe มันย้ายใหญ่ ไม่เอาไม่อยากได้ จะเอาแน่นจะเอา heavy machine gun เรามันแนวปะฉะดะ ว้าว เฮ้อ ฟังให้ดีนี่คือเคน ตอนนี้พวก IMC กับพวกมิลิเทียสื่อสารไม่เข้าใจกัน แต่นั่นโอเคไม่เป็นไร
It's all good.
ใครวะ
Who was that?
ไอ้เจ้านั่นมันเป็นใครเนี่ยเข้ารหัสนะครับ
Accessing files. Kane,
เคนนะครับ
a mercenary commonly affiliated with the Apex Predators, a well-known narcotics user and supplier.
เป็นทหารรับจ้าง นะฮะแล้วก็ ทำงาน ให้กับ Apex Predator เป็นที่รู้กันดีว่าเป็น Narcotic User and Supply มันอะไรวะ ไปแล้วเว้ย โอ้โห เกือบแหก วิ่งไปเองเลย ชักดิ้นชักงอไงล่ะ คนมันปาแม่นก็อย่างเงี้ย จริงๆ น่าจะไปเป็นนินจาเนี่ยไม่น่ามาเป็นทหาร IMC เอ้ย ทหาร militia เอาแล้ว เฮ้ย ไอ้เจ้าเคสนั่น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ย ดีที่สุดนะ อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า วันนี้มันไม่ค่อยเต็มเต็งนะครับ เอาแล้วได้เวลา stealth อุ้ย อุ้ยจับรวบ เสียบหน้า อุ้ย โอ้ยหน้าสั่น โอ้ย achievement เอ้ยไม่ใช่ achievement trophy แหมเผลอพูดเป็น xbox แล้ว Militia ที่ยังคงอยู่ในโรงงานนี้ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับมามึง ขอยิงก่อนได้ไหม กล่าวคำต้อนรับเหรอ อัดเข้าไปหน้าให้แหก ปาเข้าไปดาวกระจาย สไตล์โคโนฮะ วิถีนินจารู้จักไหม รู้จักไหม reload แป๊บ ถึงเวลาแล้วครับ ไปแล้วเว้ย นี่แหละคูณทรีโอ้โห เฮ้ย เราติดกับ
Pilot, I'm detecting friendly militia forces along your path.
Pilot ผม ตรวจพบนะ ครับเพื่อน militia ของเราครับต้องการความช่วยเหลือนะฮะ
They may need assistance.
โอ้ย ติดอะไรก็ไม่รู้ครับ กว่าจะขึ้นมาได้ โคตรเซ็ง มา กัปตันครับ ผมเห็นอะไรบางอย่างขึ้นมา เฮ้ย นั่นพวกเรา เฮ้ย เรามีพวกมา หยุดยิงก่อน เขาเป็น SRS ดูหมวกเหรอ แน่นอนอยู่แล้วฮะ ชุดกับฝีมือและออร่ามันต่างกัน เอา ดีใจที่เจอนะ ทีมของเราแพ้ไปแล้ว น่าจะพอช่วยได้นะ หวังว่าเราน่าจะพอช่วยได้นะครับ โอ้ย อะไรๆก็ให้คุณทำหมดเลย ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนสิฮะ มีปืนอะไรน่าสนใจ เก็บกันครับ เปลี่ยนแนวซะบ้าง เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนครับ นี่ปืนอะไรเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ปืนอะไร โอ้ยอุ้ยอุ้ย แหกด่านนรก แหกมาไม่ดูเลย กรอบ นี่อะไร นี่อะไร อุ้ย โอ้โห อุ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย อ๋อ ปืนเดียวกัน อุ้ยเจอกับใคร10 เอ้า ตันไว้เฮ้ย โอ้ย โคตรเหนื่อยครับ นี่พูดตรงๆนะเนี่ยว่าบุกโรงงาน เอ้า เจออีกแล้ว อย่าขวางทางเว้ย บุกโรงงานเข้ามาครับ โอ้โห หน้าแทบสั่น แทบไม่รู้เลยฮะว่าตอนนี้ภารกิจของเราคืออะไรครับ กองกำลังมาทาง6 นาฬิกาไอ้มาแล้วเข้า เวพอนฟรีอุ้ยพวกมันเดินผ่านโคลนมาเลยเหรอมันเป็นหุ่นยนต์นี่ว่ะอุ้ย มีปืนร้อนด้วยเหรออุ้ยอย่าบังสิเพื่อนเอ้ย วิธีโคโนฮะหายเลย จัดไปทีนึง อัด ไปแล้ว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 ขึ้นกำแพง
Attention, there is a deceased prowler in subjunction 3A, requesting immediate removal.
เตรียมพร้อม ลุยแล้วเว้ยเฮ้ย ไป วู้ ชอบจริงๆอุ้ยลูกหมด <laughs> อุ้ยอุ้ยลูกหมดโอ้โหตัวแตก ปืนโคตรโหดเป็นอะไรยิงติดติดขัด เนื้อกระจาย ต่อยหน้าเข้าไป อุ้ยไม้ก็คุณไม้ก็ โอ้โหปืนนี้โคตรโหดครับยิงอัดคนที่เนื้อระเบิด โอ้โหคุณเพียบ นี่แหละ ทีเด็ดทีเด็ด ไอเอาระเบิดไปกินลาขาดขอบคุณนะที่ช่วยสนับสนุนครับท่าน อ๋อจัดการต่อได้แล้วนะโอเคนั้นไปแล้วเว้ยเฮ้ยทิ้งละ <laughs> เอา งงแล้วครับเฮ้ยโอ้โหหมวกขั้นเทพ หมวกเทพ
I feel like we've been walking days.
ดูเหมือนฉันจะต้องเดินทั้ง วันเลยนะเนี่ย
Do you require rest?
คุณอยากจะพักอย่างนั้นเหรอครับ
Yes.
Your vitals appear to be stable. We must uphold the mission.
ผมคิด ว่าต้องอยู่ในสถานการณ์มั่นคงก่อนเราจะต้องยึดมั่นในภารกิจโอ้โห <laughs> บีทีมซีเรียสมากเลยอ่ะให้ทำทุกอย่างไม่ไหวนะเว้ย เอา อุ้ยอุ้ย เอา โอ้ไม่ต้องเก็บกันแล้วครับ เนี่ยขึ้นตรงนี้ แหมวิ่งรอบกำแพงไม่รู้เรื่องเลย มาขึ้นอีกที ปึ๊บ มาซัดต่อ เปี้ยง สองตัว เอาระเบิดไปกินวู้ วู้ตัวแตกมาแล้วมึงเอ้ย มาแล้วเว้ย จัดหนักจัดหนัก พลิ้วพลิ้วพลิ้วเหลือเกินพลิ้วเหลือเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงกูอยู่นี่เว้ยเฮ้ย หมวกกระเด็นแล้วไหมล่ะหมวกกระเด็นอีกทีนึง
Hazardous waste pump now filtering automated testing facility, Dome 15.
คนมันโคตร ฉดโคตรมั่ว วู้ ทำได้ไงวะ โคตรมั่วครับเมื่อกี้ อัดไว้ อ๋อจะมาตุยหลังเดี๋ยวเหอะ
So I got word that there's some Vanguard class Titan and an SRS pilot taking out my
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้ คามันพูดใส่เราเหรอ
support.
เขาบอกว่าฝากข้อความมาที่เรานะครับ ไม่ว่าแกเป็นใคร ไม่เลวเลย เออสิวะฝีมือมันสุดยอด
I just hope you're better than the last one.
หวังว่าจะดีกว่าคนสุดท้ายที่มันฆ่าไปเหรอ น้อยนะมึง เจอหน้าเมื่อไหร่จะฆ่าให้ตายเลย ไอ้คาน ไอ้เคน ไอ้คาน อุ้ยอุ้ยป้อม อุ้ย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  โอ้ป้อมแม่งอึดครับ นี่ต้องปืนนี้ปืนใครสิทธิ์โอ้โหแตก โอ้ โอ้ยหายอ่ะ ตัวหายเลยอ่ะ คิดว่าเป็นของ SRS เหรอ รุ่นแวนการ์ดทั้งหมดมันเป็นของ SRS อยู่แล้วเว้ยไอ้ควาย ถ้าแกไม่อยากจะทำงานนี่แล้วก็ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการเอง โมโหกันเข้าไป มันเริ่ม เอา อารมณ์ไปลงกับลูกน้องแล้วครับ
Pilot,
โมโห มัน
exercise caution.
ไพลอตระวังตัวด้วยนะ แหมเป็นห่วงตลอด
You too, BT. Where are you?
นายด้วยแหละ BT
I'm following the stream of sludge.
ว่าแต่ว่าอยู่ไหนอ่ะ ผม กำลังเดิน
The current is strong up ahead, suggesting an exit.
ตามทางน้ำมานะครับ แต่ว่า
Keep moving forward.
ไอโคลนพวกนี้เนี่ยมันแรงมาก อ่านไม่ทัน <laughs> ไอพวกน้ำพวกนี้คือเราลงไปเนี่ยเราเจ็บหมดเลยนะครับ เราจุกเลยคือมันเป็นโคลนแบบ โคลนที่มีโลหะอยู่ข้างใน พอเราตกลงไปเนี่ย เลือดอาบ อ้าว โอ้โหใครมันออกแบบวะ นี่ดีนะ มีทักษะ เล่นแบบเกมแนวแบบ Middle Age มาก่อน เฮ้ย โอ้โหหน้าเกือบกระแทก มาเฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยว่าไงบีที
It's good to see you, buddy.
ดีใจที่เจอนายนะเพื่อน
It is good to see you too, pilot. The controls to deactivate the sludge flow are in the next chamber, marking your HUD.
ดีใจที่จะเจอคุณเช่น กันครับไพลอต อ๋อ รู้สึกว่า ตู้ control ที่เอาไว้ปิด flow นะครับมันจะอยู่ในส่วนถัดไปนะครับ ปักหมุดที่จอให้ ปักหมุดให้เหรอ อ๋อนี่ไง โอเคเดี๋ยวเราไปปิดเครื่องนี้กันนะครับ BT เขาจะได้เดินมาได้ หวังว่า วิโอ้โหมีพวกมันด้วยนี่หว่าหมวกกระเด็น
IMC Security Forces. I guess that's why they pay me the big bucks.
กำลังรักษาความปลอดภัยมันบ่นอีกแล้วมันบ่นอีกแล้วไอ้คานบ่นอีกแล้ว
All right, scrubs, enough's enough.
เอาละพอกันทีไอ้สวะเอ้ยฉันจะลงไปแล้วเฮ้ยมันจะอุ้ยอุ้ย โมโหมาจากไหนคานใจเย็นก่อน ว้าว ไม่โดนด้วย เรียบร้อย วิธีดาวกระจาย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยดึงออกแล้วดึงออกแล้ว อันนี้ต้องตุ๋ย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  โชว์ความโฉดของการเป็นไพลอต ไปไหนวะเนี่ยไปไหนเนี่ยอุ้ย มุกเดิมครับมุกเดิม บูม เรียบร้อยอุ้ย แหม ขอคุยหน่อยไม่ได้เลยใช่ไหม เอาละปิดละปิดปั๊มให้ BT ฮะ ไม่ใช้แล้วเว้ย กลับสู่วิถีบ้านเดิมกลับสู่วิถีบ้านเกิด โอเคปิดละ 20% โอ้มันจะค่อยๆขึ้นเหรอเนี่ย โอ้เอาชีวิตรอด จนกว่าไอ้ปั๊มนี่มันจะปิดตัวอะไรวะเนี่ย ออกไป มันระเบิดเลยเหรอ
Contain a high concentration of
อ๋อนี่ครับนี่เห็นไหมบอกแล้วว่า มันมีเป็นแผ่นเหล็กนะฮะ ดูเหมือนว่าฉันต้องทำทุกอย่างเลยนะเนี่ย สำหรับตอนนี้ครับใช่โอ้ย BT เอ้ย เมื่อกี้นี้ BT เขาบอกว่าน้ำนะฮะมันมีแผ่นมันเป็นเศษเหล็กนะปนอยู่มากๆเลยเลยทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะ แท็กตัวเราได้นะครับ คือช่วยเราไม่ได้นั่นเองงานนี้หัวเดียวกระเทียมรีบเว้ย โคตรโหดอ่ะคือเกมมันก็เร็วปากก็ต้องแปล 40% แล้ว สู้หน่อยสู้หน่อยสู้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  เย้ นี่แหละปืนเนี้ยดีที่สุด อัดเข้าไป อุ้ย หนีก่อนเว้ย พูดอะไรไม่ดูแล้วไม่เห็นไม่เห็น กอง3กอง5กอง4ครับมันลงมาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยหลัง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 เข้าหลังเข้าว้าย อัด เก็บปืนเก็บลูกกระสุนมาอีกแล้วอุ้ยโอ้โหหน้าเทาหน้าเทา เกือบเดี้ยง ไม่ไหวแล้วอ่ะ โคตรเกลียดมันอ่ะ เกลียดยิ่งกว่าหมาอีก ตอนนี้เป็นอะไรแมงมุม ไป ดีนะที่ว่าตัวมันเปราะ วันนี้จะโดนไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย หน้ากับสั่น ไป โอ้โหลีลาดีเหลือเกิน ม้วนตัวมาไม่ดูเลย ออกมาแล้ว ดาวกระจายพิฆาตอุ้ยบึ้มเป็นพเนีย เอ้าอุ้ยอุ้ยมันแพ้ไอ้พวกนี้นี่เอง เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ติดไอ้อุ้ยหลังเข้าไอ้
At 80%.
80% แล้ว เร็วหน่อย BT ปั๊มเร็ว ปั๊มปิดไวๆหน่อย BT มาช่วยหน่อยเร็วโอ้ยหน้าสั่นแล้ว ไม่มี พระเอกแล้วเอาชีวิตรอดเนี่ยครับ
Pump shutdown sequence at 90%.
โคตรมั่วแล้วครับวินาทีนี้ อ้ายอุ้ย อย่าไปยุ่งกับเราโอ้อุ้ยโอ้มีในบ้านด้วยเนี่ย ไอ้ แดกแล้วมึง เอ้ย
Pump shutdown sequence complete.
ตาตายแปลกๆเลย อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
Visual contact reestablished with pilot. Commencing supporting fire.
อ๋อ Visual Contact
Danger close.
ตอนนี้ BT เขาเชื่อมต่อกับเราแล้วฮะ มาช่วยเราหน่อยแล้ว นี่แน่ คุณมาแล้วเว้ย โอ้ตายเกลื่อนเยี่ยมเลย BT อย่างว่าครับคนเรามันต้องอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิดเดี๋ยว
Activating sonar pulse.
โซนาโพ ทำงาน
Pilot, that was a difficult battle.
ไพลอต นั่นเป็นการต่อสู้ที่ยากมาก
You handled yourself well.
คุณรับมือได้ เยี่ยมดีผมจะบันทึกเอาไว้
I have noted it for the record.
ผมเจอทางออกจากทาง
I have identified an exit on this side.
ด้านข้างทางนี้ครับ Part นี้โคตรเหนื่อยเรียกว่าบูก็บูแต่ว่าแบบ โคตรกดดันนะครับงานนี้ โคตรเกลียดไอ้แมงมุมเลย เอาละครับสำหรับความสนุกในเกม Titanfall ภาค 2 ใน part ที่ 3 นี้นะฮะก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาละฮะถ้าเกิดชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับทิ้ง comment เอาไว้ก็ได้ฮะสำหรับวันนี้ครับ Thank you sit down สวัสดีครับ